ISUZU หาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่ควนลังครับเยื้องๆกับโลตัสหาดใหญ่ในครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สเปคเก็บเกรด S นะครับ ไฟด้านหน้าเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ กระจังหน้าเป็นสีเทาด้านนะครับ พร้อมโลโก้ ISUZU เป็นโครเมียมนะครับ เกรดนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ด้านข้างก็ไฟเลี้ยวก็จะแยกกับ กระจกมองข้างครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะ ตัดลงมาด้านล่างนะครับ โลโก้สเปคครับ ส่วนมือจับประตูรถก็จะเป็นสี เทาด้านนะครับ เดิมๆจาก ศูนย์นะครับ ไฟด้านหลังก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ คันนี้อยู่ที่สาขา ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ ออกจากสำนักงานใหญ่ครับคันนี้ ด้านหน้าก็จะขอบจะ เล็กกว่าด้านหลังครับ ด้านหน้าอยู่ที่สองสี่ห้าสี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด นะครับ ยางสปอร์ต X นะครับ ISUZU หาดใหญ่ ในเครือของกลุ่ม ISUZU หาดใหญ่นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง สาขาทั่ว เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ ออกใน นามสาขา ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่นะครับ อยู่ที่ควนลังนะครับ เยื้องๆกับโลตัสหาดใหญ่ในนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากคนกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อติดตามรถ รถใหม่ๆที่ออกจากโชว์รูมนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ